สวัสดีครับ วันนี้ตามลงมา ลุงจะพาทุกคนไปสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ วัดไผ่จระเข้ อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมกันครับ ไผ่จระเข้ตั้งเมื่อพ.ศ. 2449 มีอายุ100กว่าปี เป็นตำนานแห่งบางเลนเลยครับ คนส่วนใหญ่จะมาไหว้พระขอพรให้มีกำไรกับหลวงพ่อกำไรมหาจักรพรรดิ ให้ค้าขายร่ำรวยมีกำไร ดังชื่อหลวงพ่อเลยครับ ที่นี่มีโบสถ์หนีน้ำด้วยนะครับ มีตำนานเล่าว่าโบสถ์เนี้ยยกหนีน้ำ เราสามารถลอดใต้โบสถ์ได้ด้วย เสริมความเป็นสิริมงคลให้ชีวิตครับ โบสถ์100กว่าปี ที่นี่ยังมีท้าวเวสสุวรรณอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ใครหลายๆคนขอพรไปแล้วสมคำปรารถนาครับ บรรยากาศโบสถ์ร่มรื่นสดใสมาก บรรยากาศสวยงามร่มเย็น อยากให้ทุกคนมาสัมผัสเองครับ วัดเดินทางมาสะดวกถนนดีมาเที่ยวอำเภอบางเลนก็อย่าลืมมาแวะวัดไผ่จระเข้กันนะครับ มาไหว้หลวงพ่อกำไรมหาจักรพรรดิท้าวเวสสุวรรณและมาลอดใต้โบสถ์สะเดาะเคราะห์กันนะครับ ตามลงมากันนะครับอำเภอบางเลนไม่ไกลอย่างที่คิด